ไม่น่าเชื่อ มีฟองดูอย่างนี้ด้วยเหรอ เออ อืม ตัวนี้มันเป็น อย่าไปจับสิลูก มันร้อน ตัวนี้เป็น เป็น เอ๋มาดู อันนี้เป็นร้อนนะคะ แล้วก็เป็นฟอง เป็นช็อกโกแลตฟองดู
แม่
ดีมากอ่ะ
ใช่อร่อยด้วย
อร่อยเนาะ
เราต้องหยิบทีละอันอ่ะ
อืม
มันอร่อยมากเลย
จุ่มโอ้ไม่ต้องไปกินแบบฟองดูที่อื่นเลยอะ กินที่บ้านได้เลย อันนี้ซื้อมาจากไหนคะ อุ้ยร้อน
หนูซื้อมาจากเซเว่นใกล้ๆหมอฟันนั่นนะ
อ๋อ เซเว่น
ไม่ยังไม่รู้อีกเหรอ
รู้อยู่
เออ
อร่อยไหม เฮ้ย กินด้วยหน่อยอันหนึ่งได้ไหม
อืม
อยาก อยากจิ้มใส่ไม้อะ เอาไปทำอะไรล่ะน่ะ
พันกึ่งพันกึ่ง
โอเค ประมาณพอแล้วเหรอ
ยัง
อุ้ยสงสารประมาณเดี๋ยวแม่กัดเฉยๆก็ได้ เดี๋ยวให้ให้ประมาณเดี๋ยวประมาณอิ่มอิ่ม
กินช็อกโกแลต
จิ้มเยอะๆ
แม่
อะไร
ขอช็อกโกแลตหน่อยทาให้หน่อยตอนนี้มันไม่เลิศเลย
อุ้ยร้อนไหม
ใกล้ละลายแล้ว
อุ้ยระวัง โดนอะไร
ลวกอันนี้ลวก
อืมอ่ะอ่ะ
เฮ้ยขอกินบ้างสิ
แม่ทาช็อกโกแลตให้หน่อย
หนูก็เอามาไว้ตรงนี้ดิ
เออกินไม่ได้
ไม่ก็เลื่อนมาไว้ตรงนี้ทำไมอ่ะนี่ไง เลื่อนนี่มา
อ๋อ
เลื่อนไปตรงข้างบน
ทำไม
อ้าว ใช้ปากกัดก็ได้ ปากกัดแล้วเลื่อน เออ เร็วๆนะ ถ้ามัชเมลโล่มันโดนความร้อนมันก็จะละลาย เฮ้ย โดนความร้อนแล้วจะละลาย มันจะละลายไหม เฮ้ย มัชเมลโล่ละลาย
ไม่เคยเห็นมาก่อน
แล้วลองจิ้มลองจิ้ม ลองจิ้มช็อกโกแลตดู ช็อกโกแลตยังไม่หมดเลย อุ้ย มัชเมลโล่ละลายจริงๆ
อุ้ยน่ากินเนาะ
<laughs> ระวังลวกปาก
ดูสิสีสันสวยมาก
อืม
น่ากิน
น่ากินไหม อ
ไม่ไม่ดูขืองสิจะละลายแล้ว
ม อืม
อุ้ยอร่อย
สรุปคือมัชเมลโล่หมดก่อนฟองดู <laughs> มัชเมลโล่หมดแล้ว
มันไม่เริ่มมีแค่สิบสามชิ้น
เฮ้ยแม่ว่ามันทำเขาทำดีนะนี่ โอเคมากเลย
อืม
เมียจะบอก
อืม
มันไม่โล่อะมีอยู่สิบสามชิ้นหนูนะ
ขอหนึ่ง
อ๋อ โอเค โอเค
หนึ่งร้อยคะแนน
ใช่ยังดูขึ้นนี่
เต็ม เต็มสิบ
เต็มสิบ
ใช่
ให้กี่กะโหลก ให้สิบกะโหลกเลยไหม
ใช่
อ๋อ
หนึ่งกะโหลก
<laughs> โอ้ยให้หน่อยแท้ โอเค
อ่ะยี่สิบล้านกะโหลก
โอเค